สวัสดีครับ
เก่า
ตอนนี้อยู่กับเบาดินนะครับช่อง YouTube ฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีจ้าพากันไป
ผู้ใจไพ่เสือบากกะแรงขาดครับ
เมื่อวาน
เจ้าเก้าเจ้าเก้า
เมื่อวานนี่เสือตัวนี้บ่
ตัวนี้ละนี่ก็เจ้าเก้าแล้วพี่น้องไปไปหาเขียดน้ำกันมื้อนี้
อัน มื้อนี้สิไปหาเขียดครับเมื่อวานหมานอยู่ครับผมพี่น้องครับ
ก้นกระปูหวานทั้งเขียด
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาดินฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ อีกช่องหนึ่งบ่าวบอยคนใช้ channel นะครับ
ครับผม
มื้อนี้สิไปหาเขียดกับไปหากบ
อืม
ง่ายเนาะ
หวานนี่ได้หลายได้เกือบโลพุ่นพี่น้องเลยป้า
ครับ จังไปพ้อกันอยู่ป่าห้วย
ไม่อยากไปบ่ เซ่พุ่นละ
อยู่เซ่พุ่นล่ะครับพี่น้องนะครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยายไพ่คู่เจ้าบ่แลนยาย
ครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับผมบ่าวบอยคนใช้ channel นะครับมาหอดหมองแล้วครับ
จ้ามาหอดหมองกันเด้อจ้าพี่น้องยายไผ่เสือปากกระแรงขาดเจ้าเก่าเด้อค่ะผู้เก่าพาลูกหลานมาหากบหาเขียดเมื่อนี้ให้โชคแน่เด้อ
<laughs> ฝากติดตามน้ำแน
สาธุ จ้าติดตามน้ำแน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานน้ำแน่
่ ครับ คุณบ่าวบอยขวัญชัย channel ครับบ่าวบอยปูนเกียรติโมครับ
เขียดอีโมเขียดอีโมครับพี่น้อง
แน่เพิ่นได้แล้วเพิ่น อักเด้
เขียดอีโมเขียดอีโมน้อย
ผึ่งมาหอดครับผมพี่น้อง หาอยากหากินตามวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานะครับคุณพี่น้องมันก็หา แนวอยากแนวกินอยู่ฟังคุณครับพี่น้องครับ โอ้ย เอาไปเฮ็ดภาพหน้าปกแบบงามเลย
ไอ้
โอ้เอ้าคุบ ได้บ่แน่หมานี่แหละพี่น้อง หันว่าตัวละครับ บาทแรกกับมาแล้ว
ฮะอะไร
โอ้ย <laughs> เลยเลยเลย นั่นพี่น้องครับ มือนี่ถุงผ้าแงงมานำครับเนี่ยมือนั้นบ่ได้เอามาครับพี่น้อง
มื้อนี้เอาผาแงงครับ ล้างแค้นเมื่อวานนี่ครับ
เพราะ
แก้ตัว
โม
ว่ามัน
แก้ตัวครับ
เพราะว่ามันออกดีเสียเลย
อาบ่บอย บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องมึง ได้บ่ครับ ครับผม
หาหยังน้อแนวนั่นน้อ
เบิ่งคลิปแล้ว กดเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานในเด้อพี่น้องเด้อครับ
ข้าวไว้ข้าวดินได้ข้าวไว้แต่ก็ได้นั่น
แม่นยังล่ะ
กบกบ
หัว
นั่นนั่น
แน่มาแล้วพี่น้องครับ
นั่นน้ำแล้วน้ำแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันก็มาเต้นออกไอ้
เนี่ยเกือบสูงแล้วนะ
นี่อายเลย
ข่อยเอามือปิดได้พอดีมันต่ำมันต่ำมือข่อย
ใส่ใส่ใส่
เออเออเอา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 เบาดินเบาบอย
เอาออกมาโหลด
เบาบอย้เอา
โอ บ่าวบอยได้กบครับบ่าวบอยได้กบ
อืม
มันเขาไงพี่น้อง
แม่ตัวใหญ่อยู่ที่แม่
ฮะพอหมู่บ้านนี่บ่
ตัวใหญ่อยู่
ไปไป
หมู่บ้าน
ตัวใหญ่อยู่
ปาดพี่น้องโอ้ยพี่
อืม
ปากแห้งแล้วอย่าปากแห้งแล้ว
น้องพี่น้อง
โอ้
อืมถูกผงมันใหญ่เลยพี่น้องครับ
ยบ้าบอย บ้าบอย บ้าบอยบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
นี่พี่น้อง
เบิ้งเสียงคนครับ
โอ้ยห้องกับพี่น้อ้ง
โอ เอาใส่คู่
ไอเอาทำไม
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับ
ไอเอาอัน อันนี้
มาแล้วพี่น้อง หนึ่งตัวครับแต้มแรกของมือนี่ครับวันที่สิบห้า
ฮะ
เดือนยังเฮือนหัวเริ่มแล้ว
หาวันมาเป็น
กุมภา
สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ
คุณพ่อ นี่ไงสิม
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
บ่บอยได้กบตัวนึงครับพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องครับ
โอ้เมียเมียเมีย
เอาคุบคุบคุบ
โอ้ย
ไปแล้วเขียนโม่ตัวบางใหญ่นะไปไปเอานั่นลงเงานั่นลงเงานั่น
เห็นเด้อมองลงบ่
แต่มองเงาละเออเงาไม่ตัวนี้ละ
เห็ดตัวเดียวกับ
ค่อยๆค่อย ค่อยเปิดบ้าบอย โอ้ยของหันนี่ได้กบใหญ่ครับตัวหนึ่ง
ติมมาติม
บาวดินเกือบตั้งกล่องบ่ทันครับโอ้ยไปแล้วพุ่น
พูด พูดนั่น
พุ่น โอ้ยลงไปละ บ่ทันซ้ำพี่น้องลงน้ำซ้ำ
ลงน้ำบ่
หาจังเอาไหม บรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีให้หลายครับพี่น้องผม ขัวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยายไผ่คือหมุนคักแท้
เอามันไปสนอยู่หันแล้วแกออกไปไปสนหันจังหวัดไป
โอ้มาล่ะ ยายไผ่มาล่ะครับ
เอาได้บ่
ไป
ได้อยู่
โอ้เขียดหมูใหญ่
ได้แล้วพี่น้องเจ็ดโม
โอ้เบิ่ง นี่พี่น้องเขียดหมูใหญ่โอ้น่ะ
อืม
ใส่ถุงใส่ถุง เจ้าผาแง่งมาอยู่มั้ย
มาอยู่
อากาศ ครึมๆพี่น้องคือฝนสิตกนี่อากาศดีดีพี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศนะครับรอบๆ หมองลำห้วยบ่าวดินมาหากับบ่าวบอยกับยายไผ่ครับ อากาศดีแห้งพี่น้องเบิ่ง
ต้องชิม
นะครับอากาศดีดีครับ
โอ้ย
บอยมานี่แหละครับ ตั้งกล้องมาทันพี่น้อง เขียนหรือกบบ่าวบอย
เขียดอีโมของง่ายครับ
เห็นพี่น้อง นะครับ โอเค
เขียดอีโมของง่าย
เห็นไหมครับนี่
เต้นออกได้
ตรงนี้พี่น้อง
โมหน่อย
นะครับ นะครับเก็บโม่ครับ
นี่หลายตัวที่เขาได้หลายตัวเลยครับ
โอ้
โอ้ยรอไว้ก่อนตีใส่ตัวเอง เปียกมาก
มา จุดเก่าครับ
โอ้โห
เอ้าเอ้าติมติม
จิม
โอ
โอ้ย
้ตัวบักไงนึง ไปปะ ไปปะ มาเลยละครับ เหมือนข้ากันผากแยงมาน้ำครับ ว้าว
แล่นได้คุบเขียดครับพี่น้อง
เขาไง
เขียดเขาง่ายครับ
มามองเก่านี่แหละครับมือนี่ มองเก่ากับมันอยู่ครับพี่น้อง อืม นี่
เดี๋ยวนะ
มือไผล่ะมือ
ไม่ค่อยว่ะ
อ้าว เออ อุ้ย โอ้ บ่ได้ซ้ำ บ่ทันซ้ำพี่น้อง ออกจากไง มันก็ยังมีมาเข้าอยู่เด้ครับพี่น้อง ติ๋มกับบ่ไรเว้ย ยืนจอบซื่อๆ สาวติ๋มกับบ่ไรเลย
ยังบอกยัง
เสียมบาวบอยคมอยู่ครับ เสียมบาวดินบ่คมเลย
โอ้ยพอเดียว
แต่แต่มันกระโดดลงน้ำมันก็หลายเติบแล้วเนาะคุณยายไผ่
ลงน้ำมันก็พอ
แม่น
หาไม่ขึ้นขึ้นหู
มันได้ทึ่มหมองอะไรตัวนี้ไง
ขึ้นขึ้นเที่ยนั่นโป๊กอันนี้ก็
มันบรรยากาศไปแล้ว
แฟนโขด มันโตอยู่บ่ใหญ่ มามาพี่น้องมาหาน้ำใจ
ไล่คุบกบคุบเขียด โศกเบิ่งได้เป็นหยังน่ะไผไต่ห่มบานี่ มา มาบอยพ่อยังอ่ะ
โอ้เขียดครับเขียด
เขียดโม่เขียดโม่ครับ
ไอ้ไปใช่ โมครับ
โอ้ยเกือบหมื่น งานครับเขียดโม่ครับ เขียดโม่ <laughs> โอ้ยยายไฟโคบ่ทัน ได้อยู่ว่ะ
ได้อยู่ ยัดลงอีกกันยัง
ไป มาดินก็ได้ตัวหนึ่งครับ ตั้งกล้องไทยพ่อพี่น้องเบิ่งบ่ทันครับ เออเหมือนเอาผาแงงมากครับ
คือจะ
บรรยากาศริมน้ำแบบงามเลยครับพี่น้อง
เอ้ย
ไต่ห่มหว่าต้นใหญ่ๆต้นไม้ก็สวยงามครับ
นาน
เบิ่งบรรยากาศบริเวณที่เราจะหานะครับพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับอากาศดีครับผม ได้กบละแต้มหนึ่งครับตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง คุบคุบคุบใบตรงใบไม้นี่
เขียนมาเขียนมา
จะมีกบครับดินมันดีครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ได้หกตัวครับ
โอ้ใจ
เสียมคมๆนะ กูแพงไรก็ที่ถือกน้ำครับพี่น้อง เบาดินตั้งกล้องว่าท่านครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับฟ้าบอยคูบรัดรัดกันครับ ขั้วรัดกันครับนี่เสียมของเบาดินครับนี่ บ่จักสิถือกล่องบ่จักสิคูบเขียดครับพี่น้อง
โอ้ไปแล้วตัวนี้
โอ้ตบบักไงเนอะ
เร็ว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 
ไปแม่
ไปไปบาบอย
เจ้าไปรัดข้างน้ำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาบอยบาบอย
ใส่
ไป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 ได้แล้วโอ้ โอ้ยถือก่อน โอ้ย ถือกินโม่ตัวบักไงนึงเนาะ ได้อยู่ ถือกล่องแล่นลั่น โอ้ยโอ้ย เป็นลมตายพี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายได้พี่น้องครับคุณ พูนครับ นี่ครับ เข้ารูเข้ารู เข้ารู โอ้ยผ้ากล่องสั้นพี่น้องเขาอนุญาตบาดค่ำเด้อครับ
ธรรมชาติ
ตัวใหญ่เพื่อโลบบ่าวดินสีบ่คุบกับบ่คือครับ เสียดายครับ เบิ่งเอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้อง ครับ น้ำหอมไผ่แนวสีกบเขียดมันสน
ไอ้มันว่าไงกบกบกบ
ฮะ
กบนี่เห็นแล้วนี่
แม่นวะ มันออกแล้วบ่
มันแม่นมันออกแม่
โอ้ยมันออกโผล่หมองไงนู้นอยู่ในหันบ่จัก
ออกหรือบ่ออกวะ
บ่ออกดอกมันอยู่เลิก
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
มันอยู่เลิกมันอยู่เลิกให้ออกบ่ออก
แม่มันขอคิดว่ามันสิอยู่เลิกคือ
โศกโศกคุณยายไพ่โศก
ตกมันกันเด้อ นี่หยัง
เดี๋ยวมันเต้นโด่งโด่งออกอีก
เออ
ได้บ่บ่บ่อย ได้เลย มันมา ได้บ่
อื
น่า
ม
เขียดโม่หนึ่งตัว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่แล้ว
เออบ้าบอยเดี๋ยวกบ
แม่นยัง
เขียดอ้าว
ว้าวสองตัวพี่น้องครับ น่นสองตัวสองตัวสองตัว เขียดโม่ครับ เห็นไหม เห็นไหม
อืม
มันหมุนมาทางเลย หมุนไว้ที่ได้ขายหน่อยพอดีด้องด้องไป
ท่านใจพี่น้อง
เมื่อนี่ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องครับ <laughs> มันเขียดอีโมครับมื่อนี้ได้กบตัวหนึ่งครับ ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งเมื่อวานได้หกตัวครับ
ตก
มันโศกคงโศกใจ น่ะน่ะ
นั่นแม่หมดหันหมดหัน ได้ปะ โอ้ยน่ะ ครบเขียดอีโม่ด้วย
ได้อยู่ใส่ละ
คนน้อย
คูบท่าน
เหรอ
ตัวหมอยละเมื่อนเสย
อืม
คนมันโศก
ฉันไปแล้วโศก
อืมคนมันโศก
ครัวครัว ครบ
คุบ
จะมีกบใหญ่
กบสามพันปีบ่อยู่
กบประพันปี อันนั้น อันนั้นพระพันปีนั่งหา
อืม
<laughs> พระพันปีบ่
ไอซิม ไอซิม ไอซิมเมื่อยแล้วได้ซิม
อากาศดีครับพี่น้องครับ
ไอซิม
ครับ
ไอซิม
บรรยากาศ
ซิม
โอ้
ไอซิม
จะลง
อากาศดีครับ
อยู่ใส่ห้อง
รอบๆบริเวณบึงนะครับ อากาศดีแห้งพี่น้อง นาเฮ็ดเพิ่งข้ามนี่แถวนี่สิออกหลายละพี่น้อง
จะเกิดอยู่ได้ที่สงสารมันบ่อัน
เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องครับ ตัวบอกไงนึง นี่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 มุนอยู่นี่อยู่นี่
ใช่
นี่นี่มุนอยู่อยู่นี่
เห็นอยู่บ่
เห็นแต่อันขึ้นเพี้ยนไป
เห็นหมดอยู่บ่
นั่นละนั่นละแค่นั้น
ไม่ใช่
อ่ะพี่ใส่ บ้าตัวบอกไงนึง โอ้ย ตัวใหญ่เด้อ เชื่อบ้าง เชื่อบ้างครับ เอามาสร้างสิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเขียดโม่ตัวบักใหญ่นึง มันพี่
แม่นมันมันมันลอยนี่หรอนั่นนั่นนั่น
น่าน น่านได้แล้ว
อ๋อคั่วไปคั่วมาก็เห็นพี่น้องเลย
โจเนี่ย ตัวครับหนึ่งตัว
คั่วไปคั่วมา
เนี่ย
โอ้ยเกือบเกียบมัน
เห็นปะ เป็นเขาง่ายครับพี่น้อง
เก็บใช่เก็บใช่
เขียดไส้ครับ นี่นี่นี่ครับเขาง่าย หนูชื่อเกียรติลนาน้อยค่ะ มับมับ นี่แน่พี่น้อง เบิ่ง เขาง่ายได้นี่ น่า
ไอ้ไอ้เดี๋ยวตัวนึงไอ้ ในหูในหู
ว้าวฮะ
ไอ้ตัวนึง เขียดเขียดอีโม่
ยังเขียดอีโมบ่เฮ้ยใส่ มา
ดินอัดได้ก่อน
ใส่
นี่ได้นี่
กวดเบิ้ง
กดจกแล้วว่าหัน
จกเอาทีละ
จกบ่ได้ มันอยู่เลิก
เอาเอาเอา
ซิม ลงมาซิม
เลือกอยู่หัวนี่
โอ้ยแนมแน่
หืม
แนมแน่
คุบ
ไปโหแล้วโหแล้ว เอ้าบ่ได้ไอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้
เขียดทรายตัวบักไงพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหูเพิ่นเดี๋ยว
เออ อยู่ในหูเนาะเดินด
บ่แล้วบ่หูแล้วก็ง่ายคักๆนั่นแหล้ว
ี อ่าน
เขาง่ายเลยพี่น้อง
เขาง่ายครับนี่เขียดทรายว้าว
จะอยู่เลิกนา น
บ่ได้ง่ายมันเดี๋ยวค่อยสูบออก
สองตัว สองตัวครับสองตัว
เออ
เขียดทรายโอ้เหี่ยวแตก เหี่ยวแตก
แล้วก็เขียดเขียดทรายกับเขียดอีโม
อ้วนตุ๊ปุพี่น้องอ้วนตุ๊ปุ
เฮ็ดเด็ดผัดได้หั่น
เออ
น่า
เฮ็ดอีหลีผัดบ่ได้
<laughs>
โอ้ไปเงียบเอาหัวแตก
อุ้ยทานางมันเหลือกิน
เฮ็ดสิแม่นั่งเทิงน่ะ
หานั่ง
ละแม่ใส่กับที่สององศา
นางหยังก็บ่เรียบร้อยดอกพี่น้องมาหากิน เออ
ตามอัธยาศัยถนัดไผถนัดมัน
อัตถามทยาไสนี่แหละครับ ของจริงโอ้เอ้าครบบ่บอยครบ ได้ปะ
ได้ อ่า เขียดอีโมเขียดอีโม
ครับผม เปลี่ยนกันลงคลิปเปลี่ยนกันจับกล้องครับก็บ่าวบอย
ขึ้นโคกครับมื้อนี้ขึ้นโคก โอ้ย ปวดเอว
ขวดเล่นอยู่แถวนี้เป็นหยังล่ะเฮา
กินข้าวแล้วก็มานั่งขวดเหรียญอยู่แถวนี้ติ
เออ
เขาต้องไปพุ่นบ่
แม่นมันค่ำเด้
มันสิมีอีกอยู่ได้แม่นี่เห็นบ่
มื้อหน้าเฮาจั่งไปนี่ไปแค่ขวดน้ำแถวนี่ล่ะ
แม่ เขาเขาการกินข้าวแล้วเขาก็มานั่งขวดเหรียญแถวนี้เนาะ
เออนี่น้ำน้ำโพนน้ำอันนี้
เออ
เออ
คนบ่ครัวมันสูง
มันสิได้อยู่เด้
มันเข้าง่ายครับพี่น้องครับ
อย่างน้อยๆก็สิบ่ได้เติมกันสิบโตยี่สิบโตอยู่บ่
ได้ ต่อโตทิศโต
ได้
อืม
ครับ
เฮาไปเฮาโลมันก็เสียเวลาไปเอาไปมาก็ได้จ้ะ
อืม
นี่นะเฮาก็ตั้งใจไปใช้จังไป
อาบอยมึงขวดโพดนี่แน่เด้อ
หาเฮ็ดซะก่อน
นี่ขวดขวดแถวนี้มันหันออกจากแถวนี่แหละ ค่อยๆใจเย็น
อ่า
ลมปานแตกเนี่ย มื้อนี้บ่าวบอยได้กบตัวหนึ่งบ่าวดินก็ได้ตัวหนึ่งครับได้คนละตัว
บ่
สองแต้มครับวันนี้ครับ
วันนี้
วันนี้
ไปเลย
<laughs> โอ้วันนี้ มื้อนี้ ได้สองแต้มครับพี่น้อง เออนี่ดิ น้อยควัดโอ้ย มันใส่ละ
เห็นแต่เงี้ยว เห็นแต่เงี้ยว
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนบ่เห็นหอดโต
ไปแล้วสองแต้ม
สองแต้ม
เมื่อวานนี้ได้หกโตครับผมพี่น้อง
ปนเขียดก็แซ่บแซ่บครับพี่น้องว่านครับ ปนเขียดลวกผัก บ่าวบอยปนบ่าวดินเป็นผู้ใส่ขี้ <laughs> ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อครับที่เขามาเยี่ยมชม
กันปิ่ง ปิ่งกับแซ่บคือกันปิ่งปิ่งกับตำบักถั่ว
คุณยายไผ่ก็อยู่ฝั่งนึงคนละฝั่งครับ
เมื่อไหร่ก็บ่เห็น
สู้กันนะ มือคอยแตกเว้ย ไม่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องคนละ สภาพ
โอ้พี่น้อง ปวดขาปวดแข้ง
อ้าวได้อีกแล้วครับ เขียดยังอ่ะ
เขียดบัก
เขียดของมือ
เงินบักแสนบักล้านยาย
อ่ายาย
ฮึบ
มามามาพี่น้องขวมามันเห็นเห็ดไง้
โอ เขาไง
เออเห็ดโง่ใหญ่
ว้าว
อื มเห็ดโง่ใหญ่พี่น้องหั่นหั่น่
นั นยายไพ่ได้แล้วครับ
นั่น
โอ้ยผู้ละมองเพื่อน
อ่าทำกบหน่อย
โอ้ยมันคือไงแท้ โอ้มันเขาไงเนาะ
เออเนาะแถวนี้เขาว่าหันแถวนี่
อืมเขาบอกว่าน่ะกุนที่แถวเนี่ย
อืม
มึง พี่น้องคนน่ะ
นี่
ตัวแบบไงพี่น้องครับ ให้เบิ่งเสียงมัน ควัดเบิ่งกันนะให้เสียง
พูด
อืม
ง่ายขึ้น
ได้กี่ตัวแล้วคุณยายไพ
สามตัวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วน่า
สู้หน่อย นั่นเขียดหมูตุ๊บไงพี่น้องครับ
ง่าย
สู้สู้คุณยายไพ
ทางเขาก็ได้สี่ตัวนึงยายไพ่เราเฮ็ดผู้เดียวเราก็ได้สาม
เอาเพียงยังสันอยู่ใต้นั่นใต้นั่น
นี่บ่
เออ
มันออก
เบื้องที่ขนาดดินแห้งๆลักษณะนี้มันเขามาเขาง่ายได้เนาะ
มันเขาตั้งแต่น้ำมันน้ำพวก ที่จะห้อยทำกบเขาเอา
อืม พี่น้องครับ ได้ไผ่ก็ได้หลายได้ครับพี่น้องมือนี่ครับ จะมีกบใหญ่แต่คุณยายไผ่
ไหน
อืม
มันใจแห้ง
อืม
เขียดอีโมมันเขาตั้งแต่ข้าวอันนี้
เออมันมนเขาไปหาอะไรไผ่
โอ้จาน
หึใช่ละเอาเอามามาเต้นมาเต้นมา ได้แล้วบ่
บ่ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ลงหูแล้ว เออลงหูนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวดินั่นเองก็อยู่ไหมนั่น เออได้แล้วได้แล้ว
ใส่กระดาษนั่น
นั่นแล้วนั่น
ใส่
เอาก็ลงไปหันแล้ว
ก็งานมาสิเห็น
ขวดออกขวดออก มั่งเอา เสียดายมัน นี่มันอยู่นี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 ่
มันไม่อยู่นี่อีกบ่
อืม
มันจะเป็นผู้เสียงโตนี่ไว้เถอะนะ มันครบบ่นี่
อืมไม่ได้ซ้ำ มันจะคือเพียงกบเหรอ เออไม่ได้ซ้ำพี่น้องเออได้อีหลี
ฮะ
สี่ตัวซ้ำกัน
ใส่
ตัวอีโมน้อย
ให้พี่น้องมึงเนี่ย กิจิลิด
ตัวน้อย
จิตลิด โศกโศกนี่โพดเนี่ยพี่ตัวมีกบ
นี่ว่างนี่
ไงนี่
โอเค
โศกกันจบกบกันพี่น้องครับ มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ก็สิพากันอวยกลับครับ บ่าวบอยโศกเบิ่งอีกรอบนึงครับ
ก็ได้เติมกันครับผม
เพื่อได้เติมกันพี่น้อง ไฟแน่มันหอมครับโศกได้ไฟโศกแถวนี่
นี่แน่นี่
ไฟสิได้ก่อนกันวะโศกแข่งกัน โอ้มอง โอ้มองนี่เป็นตัวมีแต่ยายไป
หืมตกแล้วบ่เนี่ย
เสียมไฟคือเป็นตะเข่าเลยนี่ไง
เขารู้กันถามมันนะ
ปาดเอาขี้ดินแบบจวดจวดเลย เสียมตัวนั้นต้องเอาไปรับใหม่เด้บ่บ่ค่อยเข้าเลย บ่ค่อยคมเลยเนี่ย
มันจะสดไหม
โอ้ย
คนโตได้แบบนี้ก็ได้
ฮะ
เอาบ่เสีย
มันจะสดจะสดไหม
อืม
เนาะ
อืม
มันไม่ได้มีคนคนนะ
คนบ่สัวอย่างนี้คนบ่
อืมสิเต้นหรอบ่พี่น้อง
ได้หรอบ่
บ่บ่น่ะเต้น
โอ้มันจะเกิดให้
นั่นนั่นโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่คุบคุบคุบ นั่นมุนเขาไปพุ่นเลย มุนเขาไปในเหงาหัวลิงนั่นเอาไปได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้มันมีโกนมัน มันมีโกนมันว่ะ
ใช่แล้ววะ
บ่
จกไปตัวถีบเด้ เชี่ยไม่โง่ มือสภาพคุณยายไผ่
ผมเบิ่งสวย
นอนคูบเขียด <laughs> ล้อมตามอัธยาศัย
ทุ่มทุนสร้าง
เมื่อยก็นอนตัวมีหอดหู
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่มาเป็นกำลังใจให้ บ่าวดินนะครับฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับ บ่าวบอยคนชัย channel นะครับมาหาเขียดมือนี่พร้อมคุณยายไผ่
นั่นน่ะกบ
นะครับ
เห็นไหม
เป็นกำลังใจในเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แน่ครับพอได้เฮ็ดคลิปพอได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณพี่น้อง นะครับ เข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมครับ มื้ออื่นพักมื้อหนึงครับพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเป็นเดือนดับนะครับเป็นวันพระ
ออกล่าเข้าออกล่า
ครับงดออกล่าหนึ่งวันครับ มื้อนี้ก็ได้เกียรติหลายเติบอยู่ครับหมานอยู่พอได้กินเลยล่ะครับ คุณยายไปหาผู้เดียวแห้งได้หลายครับ เชียนเชียน
สองคนสองคนร่วมกันบ่ถูกตัว
อ่าก็ซื้อยายไผ่
ไปพากันนั่นล่ะ
โอ้ยปวดเอวจังเลย
ของเราจะหมดกบกบ
หน่อยว่านี่
ฮึ
มันคืออ้วกบ่หนึ่ง
นี่ก็ดังแงกแงกกัน
เต้นขยายมั้งหั่นน่ะ ลมบัวลงบ่หนึ่งมั้ง
ก็ บ่เห็นเต้นเลยพอโตเลย
มองนี่บ่เต้นเต้นตัวหนึ่งว่าหั่นเขาอุ้มเขาหู้ซ้ำพี่น้อง
มันอยู่นี่บ่
ครับ มือนี้ผลงานมือนี้ครับผม
เห็นอยู่บ่ล่ะ
อันนี้ของบ่าวบอยกับบ่าวดินครับนี่ครับ
อันนี้ของยายไผ่เสือปากกะแรงขา
เต้นดงดง
เขียดครับเขียดเขียดเขียด
น่ะ
เขียดโม่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนั้นของยายไพ่ครับ
ของคุณยายไพ่ครับ
อืม
ของคุณยายไพ่ก็ได้หลายครับผมพี่น้อง
ถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องมือนี้
ครัวเขียด เขียดง่ายครับเขียดง่ายเขียดง่าย
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อมือนี้มา
หลายเติบ
วันนี้ได้กบสองตัวครับ
ตัวเดียวตัวน้อยๆเท่าเขียดอีโม่นี่ค่ะเนี่ย เออ อึ้งแดงหน่อย
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับได้พ่ออยากพ่อกินอยู่ครับพี่น้องมื้ออื่นบ่าวดินกับบ่าวบอยงดหนึ่งมื้อครับเพราะว่าเป็นวันพระเดือนดับนะครับ
อืม อืม อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจจากพี่จากน้องทุกหม่องบอนนะครับพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย เป็นแห้งใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ พร้อมบ่าวบอยคนชัย channel บ่าวไก่ควบระบบพาเลาะนะครับบ่ได้มากครับ เป็นพี่น้องกันนะครับสามช่องอยู่อยู่บริเวณพื้นที่เดียวกันเนาะ
อ๋อไอติมจะเข้ากล้องบัดนี้เอ้า
ไอ้ไพ่เนาะ
เออ มันข่าวน้ำแนงจากข่าวอยู่เต็ม
หักแพงพี่น้องผมเพื่อสุขคนครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เพีย
กินน้ำก่อน หิวน้ำ <laughs>